พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูขนมนะคะ เป็นขนมไทยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูทำบุญด้วยค่ะ นั่นก็คือขนมกล้วยถั่วดำนะคะ พอดีแม่อ้อยมีถั่วดำด้วย แล้วก็กล้วยนี่ก็ญาติธรรมเอามาให้นะคะ กล้วยนี้ค่อนข้างจะงอมแล้วนะคะ เวลาทำขนมกล้วยก็ต้องกล้วยงอมๆนะคะ เขาถึงจะอร่อยนะคะ กล้วย 2 กิโลครึ่ง ถั่วดำครึ่งกิโล วิธีการต้มถั่วดำนะคะ แม่อ้อยแช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ อีก 40 นาทีค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ 300 กรัม แป้งมัน 300 กรัม น้ำตาล 400 กรัม ความหวานปรับลดได้นะคะ ตัวนี้จะเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นกะทิค่ะ 500 กรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวขูด อันนี้คุณยายขูดมาให้นะคะ อีกครึ่งกิโลค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดแบบเป็นเส้นนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามานวดแป้งก่อนนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ กะทิ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรานำกล้วยลงไปเลยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ก็นวดประมาณนี้นะคะ คือไม่ต้องให้แบบ แหลกละเอียดเยอะนะคะ ก็ให้เขาเป็นชิ้นกล้วยแบบว่าเวลาเราเคี้ยวเข้าไปเงี้ย แบบเจอชิ้นกล้วยแล้วก็ตัดด้วยความมันของถั่วเงี้ยเขาจะอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ เราจะพักไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็มานั่งเย็บกระทงกันค่ะ หรือถ้าใครไม่มีใบตองเย็บกระทงก็สามารถนึ่งใส่ถาดหรือไม่ก็เป็นถ้วยตะไลได้นะคะ กระทงเล็กกระทงใหญ่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ฉีกใบตองก็ประมาณสัก 3 นิ้วครึ่งนะคะ ตรง แนวยาวก็ประมาณสัก 3 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนแนวกว้างก็ประมาณ 2 นิ้วนะคะ แล้วเราก็พับนะคะ นี่นะคะใช้นิ้วดันนะคะ คือใช้2ใบนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้นิ้วดันนะคะ ตัวนี้ก็พับเข้าไปค่ะ ส่วนตัวนี้ก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ เย็บด้วยแม็กนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะดันนิ้วเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดนะคะตัดหางทิ้ง ประมาณนี้นะคะ โอเคยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเย็บกระทงเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ ประกอบร่างกันเลยค่ะ นี่นะคะตักประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางใส่ซึ้งค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 25 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันต่อนะคะ นี่นะคะสุกเรียบร้อยนะคะ1ซึ้งนะคะ น่ากินมากเลย ขอบอกนะคะว่าสูตรนี้โอเคค่ะเช่นเคยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ